ก่อนทานค่ะผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
วูบแล้วเวียนหัวค่ะหน้ามืด
วูบเวียนหัวหน้ามืด
แล้วก็เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องให้แฟนอุ้มแล้วก็ให้ลูกสาวพยุงเข้าห้องน้ำ
อืมค่ะเป็นคุณแฟนพี่เป็นอาการนี้มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสามเดือนนี่ครับ
เป็นสามเดือนนะคะที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะและช่วงที่พี่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คุณพี่แบบช่วยยังไงช่วยปฏิบัติตัวยังไงกับเขาบ้างคะ
ต้อง พาเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ด้วยรถเข็นนี่ครับ
อ๋อนี่นะคะรถเข็นก็คือพี่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ต้องนอนติดเตียง
เรียกได้ว่าติดเตียงแล้วนะคะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าแฟนพี่ติดเตียงแล้ว
ครับ ครับ
นะคะอืมนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่เป็นเสียงยืนยันนะคะจากแฟนนะคะของพี่เขาเองนะคะบอกไว้ว่าคุณพี่เขาติดเตียงแล้วนะคะแต่ปัจจุบันสามารถกลับมาใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว
เคโอ
เค
เค โอ นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาฟังนะคะว่า ความประทับใจนะคะที่คุณพี่เขาได้ทานนะคะเขาประทับใจยังไงนะคะแล้วตอนที่ติดเตียงอยู่อะค่ะเรารู้สึกยังไงกับความรู้สึกนั้นนะคะพี่
มันอึดอัดอะค่ะเคยลุกได้นั่งได้แล้วหงุดหงิด
อืมอึดอัดกับตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะค่ะหงุดหงิดมากๆเลยเรียกได้ว่าสามเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างทรมานกับสภาพจิตใจเราไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวนี้ใครดูสื่อไปคะ
ลูกสาวค่ะลูกสาวอยู่กรุงเทพเขาดูที่ YouTube ไปดูรีวิวใน
อื
YouTube
มค่ะเรียกได้ว่านะคะคุณพี่นะคะลูกสาวซื้อให้นะคะแล้วทำไมลูกสาวถึงตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ ให้คุณแม่ล่ะคะ
รู้จักรีวิวแล้วเหมือนจะ เข้าประเด็นของแม่ค่ะเขาก็เลยซื้อมาให้ทาน
อื มค่ะเรียกได้ว่านะคะสื่อที่ออกไปนะคะมีอาการเหมือนคุณพี่
ใช่
เนาะลูกค้าไอ้ลูกสาวก็เลยมั่นใจที่จะเลือกทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วหลังจากที่ได้ทานค่ะเป็นดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ดีจริงค่ะ
ดีจริงดีไหมคะพี่ผลิตภัณฑ์ เค โอ
ดีครับถ้าเกิดไม่ได้ยาตัวนี้สงสัยต้องนอนติดเตียงยาวครับ
โอ้โหนี่นะคะเป็นคำยืนยันนะคะจากแฟนพี่เองเขาบอกว่าถ้าไม่ได้สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะแฟนพี่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
อืมค่ะและ
คือช่วยตัวเหลือตัวเองไม่ได้ในช่วงนั้น
ค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยแล้วคุณพี่ทำงานอยู่ด้วยไหมคะ
ครับ ต้องทำครับ
แล้วใครดูแล้วก็คือแบ่งเวลามาดูแลหรือไงคะ
ไปด้วยกันค่ะตอนเช้าก็ไปด้วยกัน
คือ ต้องใส่รถเข็นไป
อ๋อก็คือเอาไปทำงานด้วยทิ้งไว้ไม่ได้คนเดียว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นห่วงใช่ไหมคะพี่อืมทุกทรมานเนาะของความรู้สึกนี้
ใช่
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะพี่เดี๋ยวพูดความประทับใจให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
หลังจากที่ทาน เค โอ แล้วนะคะ อาการวูบเวียนหัวหายไปหมดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเบาเนื้อเบาตัวและสามารถที่ช่วยเหลือตัวเองเดินเข้าห้องน้ำเองได้ค่ะ
โอ้โหผลลัพธ์เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเห็นผลตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
รู้สึกแผงแผงแรกค่ะ
แผงแรกเนี่ยคุณพี่ช่วยรบกวนหยิบตัวที่ทานจริงให้ดูนิดนึงนะคะหนึ่งกล่องมันมีกี่แผงคะ
สามแผงค่ะ
หนึ่งกล่องมีสามแผงนะคะหนึ่งกล่องบรรจุสามสิบแคปซูลอันนี้เป็นแผงที่คุณพี่เขาทานจริงเพียงแค่หนึ่งแผงเท่านั้นติดเตียงมา
รู้สึก
สามถึงสี่ เดือน
เบาตัวอยากเดินเลยค่ะ
อยากเดินแล้วเป็นยังไงคะแล้วพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือเปล่าลองพิสูจน์ไหมคะพิสูจน์กับตัวเองว่ายังไงบ้าง
รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะ
อืมอยากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้ได้ใช่ไหมคะ แล้วเป็นยังไงคะ มันเดินได้จริงอย่างที่เขาออกสื่อไหม หลังจากที่ทานหนึ่งแผงไปแล้ว
เดินได้จริงค่ะ
เดินได้จริงๆนะคะเอาวันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้คุณพี่เขาจะมาเดินให้ดูจริง ๆนะคะ ว่าเขาสามารถที่จะกลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เดินให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ จากผู้ป่วยติดเตียง สามถึงสี่ เดือน ปัจจุบันช่วยเหลือตัวเองได้ เข้าห้องน้ำเองได้ เรียกได้ว่าเป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจไหม
ครับ
ประทับใจเนาะ
ประทับใจมากครับ
คุณพี่มั่นใจไหมคะว่าสินค้า เค โอ ช่วยให้คุณพี่สามารถแฟนพี่สามารถกลับมาเดินได้
ครับ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักร้อยคะแนนคุณพี่เท่าไหร่คะ
ผมให้เต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้ร้อยนะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ ตัดสินใจลองเลยไม่ผิดหวังใช่ไหมคะพี่
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
อืม แล้วคุณลูกสั่งให้เป็นยังไงบ้างคะ คุณลูกได้โทรมาแบบถามอาการคุณแม่ไหมว่าหลังทานเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณลูก
เขาบอกทำไมยาดีจังเลย
อ๋อยาดีจัง อันนี้คือคุณพี่โทรไปบอกคุณลูก อ่าแล้วลูกสาวว่าไงบ้างคะ
ลูกสาวบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้างยาเขาอะเออดีแม่เบาตัวเลยอะ
อืม บอกว่าเบาตัวแล้วก็เดินได้
แม่เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้น
นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ลูกแบบว่าทึ่งมากๆกับสินค้าตัวนี้ เป็นยังไงลูกก็เคยสั่งให้ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพี่คิดว่าคุณพี่จะมีแบบจะเป็นยังไงคะถ้าไม่ได้สินค้าตัวเนี้ย
สงสัยก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ค่ะ
อืม ก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ใช่ไหมอือหือ
ครับ ก็คงจะ นอนยาวเลยอะ
นอนยาวนะคะ ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะ ก็คือหนึ่งกล่องของตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ มี สามสิบ เม็ดนะคะหนึ่งแผงเนี่ยจะมี สิบ เม็ดประมาณ สิบ เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมา ห้า ปีนะคะ สิบ เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึงสองกล่องอ่ะเดี๋ยว อ่ะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผม
ค่ะ
ไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลย
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะ ขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่าก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
เค โอ เนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
ดีจริงๆค่ะอืมถึงถึงได้ซื้อมากินค่ะ
อืม คือ ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ นี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากัน ทาน เค โอ เพียงแค่ สิบห้า วันเท่านั้นเองนะคะ อาการนั้นไม่มีอีกแล้ว
ค่ะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
อย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะ
ค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบ
อือฮึ
นะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม
ใช่
ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
นะคะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขา
ใช่
สอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
น่านะคะ
เคโอ เอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อ่าค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้ว เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ
ใช่
เค โอ เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ ทาน เค โอ เพียงแค่สามแคปซูลนะคะ ทุกคนแค่สามแคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆเลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้าน